ป๊าด ต้นนี้ไหมพี่น้อง เบิ่ง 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 เบิ่งยอดครับนี่ พุ้นอ่ะ พุ้นอ่ะครับ ตั้งเทิงแห่งแต่งามพุ้นครับ โอ้ สะออนเด้ สวัสดีครับผมพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องวิถีคนมักเลาะเนาะครับเนาะ มื้อนี้ครับ พาพี่พาน้องมาหาอยู่หากิน ขึ้นเขาขึ้นป่า หาเลาะเก็บผักหวานคือเก่าล่ะครับ มื้อนี้ก็ได้ มื้อนี้เฮาก็มากับน้าลูกจ้างอิสระคือเก่าครับ
สวัสดีครับ
<laughs> มื้อนี้ลองทำท่าย้ายหมายมาจากหมายเก่าน้อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ หมายนี่ที่เป็นหมายไฟไหม้ป่าอยู่นี่ ที่หัดไป มีหัดยอดไป จั่งใดก็ไปลุ้นนำกันเบิ่งล่ะครับ พุ้นละ ว่าสิเข้าไปทางพุ้นล่ะครับ มาเบิ่งต้นแรกแหกหมานของเฮาครับพี่น้อง โอ้ ต้นนี้ฮอยเกิดแต่โดนแล้วครับนี่ จนใบเป็นมันแล้ว เอาไปลวกกินกับป่นครับ พอได้อยู่ครับ พ้อต้นนี้ครับ เบิ่งต้นนี้ อึบ ขึ้นก้อนหินเก็บเลยพี่น้อง เนี่ยกำลังหัดกับไฟไหม้บ่ทันได้โดนเนาะ เบิ่งดู แต่ว่าก็พอได้เก็บอยู่นี่ ป๊าด ยอดแหม <laughs> ยอดอิหยัง ผักหวานอิหยังมันยอดใหญ่แท้พี่น้อง โอ้ เล็มไปก่อนครับ สะออนแต่ยอดนะพี่น้อง แนมเห็นต้นหนึ่งเป็นอุ้มหน่อยๆ อยู่ในนี่พี่น้อง โอ้ย ยอดงามอยู่ครับ ยอดงามอยู่ ค่อยเล็มไป เดี๋ยวก็หมานเองเนาะพี่น้องเนาะ ป๊าด ต้นนี้ไหมพี่น้อง เบิ่ง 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 เบิ่งยอดครับนี่ พุ้นน่ะ <laughs> พุ้นน่ะครับ ตั้งเทิงแห่งแต่งามพุ้นน่ะครับ เดี๋ยวเราเก็บก่อนครับ เก็บก่อน เลือกเอาเนาะพี่น้องเนาะ เอาตั้งแต่ยอดมันยาวแท้ๆ นี่จั่งซี้ปล่อยไว้ก่อนครับนี่ สั่นจั่งซี้ โอ้ กลางๆ ต้นนี่กำลังแตกยอดอ่อนๆ เลยพี่น้อง เดี๋ยวเราสิโหนงาพู้นลงมาเนาะครับเนาะ ก็แตกบ่หลายครับ พอได้เก็บอยู่ โอ้ เบิ่งหน้าลูกจ้างพ้อต้นนี้งามคือกันครับเนี่ย โอ้ สองต้นคู่บักงามเลยตัวนี้
ยังจังไหม ถึง
โอ้ย สะออนยอดเนาะ อัวๆ เลย กำลังแตกใหม่เลย อีกจัก
โอ้ แต่ว่าเอายาก
สองสามมื้อ
เอายอดเลย
เบิ่งยอดครับ
ยอดนี้กำลังแตก เถึงว่าเอาบ่ได้ เอายาก ยอดงามๆ เลย
ยอด ไป เอาไปหาเบิ่งต้นใหม่ มันบ่ทันหัดเนาะ ตอมันหลายอยู่ มาแต่ไกล ว่าแต่บ่แม่นผักหวาน โอ้ ต้นบักใหญ่เลยพี่น้อง นะ ดอกเต็มต้นเลยครับ แต่ว่าดอกนี่ทรงสีกำลังสิติดหน่วย อู้ ดอก บ่เอาดอกเนาะพี่น้องเนาะ เอายอดนี่ครับนี่ ยอดกำลังงามๆ นี่ ฮึบ เดี๋ยวมาทางนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นก้อนหินครับ ง้อยก้อนหินขึ้นก่อนเฮา โอ้ ต้นนี้ครับ กำลังหัดงามเลยพี่น้อง เบิ่งยอด เบิ่งยอด โอ้ ยอดอย่างใหญ่เลยทั้งเทิงเนี่ย เดี๋ยวเราเอาทั้งล่างก่อนเนาะครับเนาะ ก็ถือว่าโคกนี่ก็พอได้เก็บอยู่ครับ แต่ว่าต้นทรงสิห่างกว่าโคกที่เราเก็บประจำเนาะ ยอดงามดีดีครับผักหวานต้น เลาะหาโคกไม้ไปเรื่อยเนาะพี่น้องเนาะสิได้ มื้อหน้าเฮาก็สิได้ ย้ายหลายๆโคกครับผักหวานก็สิได้ มีเวลายาวได้เต็มที่เฮาสิได้เว้นไว้เนาะพี่น้องเนาะ ไปแต่โคกเก่าหลายมันก็ นานได้เก็บครับคันเก็บแล้วเราต้องเว้นครับคันไปแต่โคกเก่า โอ้ยเบิ่งยอดกำลังแตกใหม่ๆเลยพี่น้อง จงไว้ครับอันใดสั่น เอาแต่นยาวๆเฮา เอาเดี๋ยวสิมาแน่แล้วล่ะครับไป ไปต้นไม้เฮา ปื๊ดพี่น้องเบิ่งหน้าลูกจ้างพ่อผักหวานต้นนี้ครับพี่น้องอย่างงามเลยเนี่ย
ว่ะต้นนึงอ่ะบ้าวว่ะเก็บเอาว่ะ
โอ้ ครับไปเดี๋ยวเราไปเอาต้นไม้เนาะ
งามนะ
ต้นนี้ก็ จังที่กันแล้วพี่น้อง เบิ่งยอดจ้ะ โอ้เดี๋ยวขอเวลาเคลียร์พื้นที่แป๊บหนึ่งครับ
ลุยครับ
ต้นนี้ก็ พอได้เลี้ยมอยู่พี่น้อง โอ้ยหญ้าครับหญ้า ฮึบนี่เหยียบหญ้าออกแล้ว โอ้ยอดงามครับต้นนี้ ไฟใหม่บ่หอดครับนะไฟมันจะไหม้ทั้งไตพูนเนาะ เรียกเอาแต่ยอด อ่อนๆครับป๊าดยอดนี่นะพี่น้อง มันไม่ตะเกียบ เบิ่งสิเด็ดให้เบิ่ง <laughs> เอาอีกต้นหนึ่งพี่น้อง โอ้ ของเคลียร์ พอได้เล็มอยู่ครับ อยู่ขอบไฮ่เพิ่นต้น เก็บเอาแต่ยอดยาวๆ พี่น้อง โอ้ ต้นนี้ต้นบ่ใหญ่หรอกครับ แต่ว่ายอดดีดี อยากเอาแต่ยอดอ่อนๆ นะพี่น้องเนาะ พี่ครับ ไป จ้ะ ป๊าด ยอดยางงาม
ยอดอ้วนรัว
<laughs> ลูกจ้างก็ส่องให้ฟังนั่นแหละครับ โอ้ นี่ต้นนี้หน่อย
ว่ามันแม่น
โอ้ย ยอดนะ โอ้ สะออนดีพี่น้อง นี่เนาะครับ เพิ่นบอกให้ลิจังซี่เนาะ บางคนนี่ ให้ลิจำต้นมันสิได้แตกยอดมาใหม่ใหญ่ๆ ต้นนี้ตอน้อยๆ พี่น้อง แต่ว่ายอดงามดีอยู่นี่ อู้ กำลังเกิดครับอันตุ้มตอกับดินเนาะ ยอดอัวอ่อนดีแท้ละครับ แบบนี้ขึ้นใหม่ๆเลย ครับแนมเห็นมาตัวน้อยๆ โตน้อยๆแต่100%อีกบ่เนี่ยเอ้ย งามอยู่ครับงามอยู่นี่ ครับพี่น้องกะมาถึงช่วงสรุปผลงานในการเก็บหวานของเฮาสองคนมื้อนี้แล้วเนาะครับเนาะมาเบิ่งผักหวานของเฮาเลยครับ งามครับมื้อนี้ผักหวานหมายใหม่เนาะพี่น้องเนาะหมายใหม่มา หาหมายใหม่พออีกหมายนึงครับพี่น้องบัดเนี่ย กับผักหวานนี่ไฟมันหัวก็ใหม่เนาะพี่น้องเนาะห้อยมันหัดแล้วไฟมันใหม่ยอดมันกะ มองใหม่กับว่าท่านนี่ หัดยอดเนาะครับเนาะนี่เฮาได้มาเป็นหม่องที่ว่าไฟเขาบ่ถึงประมาณนั้นแหละครับ ลังหม่องกะกำลังแตก อีกประมาณ 2-3 มื้อมาซ้ำอีกได้อีกไม้นี่แล้วก็มื้อหน้า เฮาก็อาจจะไปทั้งพูดล่ะครับอีกมื้อสองมื้อไม้เก่าเฮาเพราะว่ามันเฮาก็เว้นไว้คือสิพอดีแล้วล่ะถ้าบ่มีผู้ใดไปเอาก่อนนะพี่น้องเนาะแต่มาเบิ่งของนาลูกจ้างเลยครับ
ครับเบิ่ง สุดยอดที่กันครับมีแต่ยอดอวบๆเหลืองอุ้ยหุ้ยแกงหวานจ้วยๆล่ะครับเนี่ยเพราะว่าเป็นผักหวานไอ้เพิ่งแตกยอดใหม่เนาะครับเนาะ ไฟใหม่ไปกำลังแตกชุดแรกเลยครับเนี่ยเขากลับมาเก็บเลย อีก 2-3 มื้อครับเดี๋ยวสิพามาลุยอีกหมายนี่ครับเพราะว่าเขาต้องย้อนกลับไปหมายเก่าเนาะครับเนาะ เอาละครับครบหมานกับมิซัมนี่แหละครับสำหรับของเขาเนาะ
ครับสำหรับคลิปนี้เฮากะเสียไว้ส่ำนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามพบพ้อในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ครับ